ขนมคุกกี้คริสต์มาสจ้า มีหลายแบบเลยจ้ะ สีสวยจ้ะ วันนี้ไม่ได้ทำหน้าจ้ะ เอาไว้คลิปต่อไปเรามาทำหน้ากันเนาะจ้ะเนาะ ทำแบบใหม่แบบมีหน้า วันนี้ทำแบบธรรมดาธรรมดามากจ้ะ แค่ผสมแป้งแล้วก็ทำเป็นแบบนี้แล้วก็ไปอบเนาะจ้ะเนาะ ไม่ยากจ้ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำคุกกี้คริสต์มาสกันจ้ะ ก็ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเราก็ใส่รวมกันแล้วใส่เครื่องเลยจ้ะ หรือไม่ก็ใช้มือนวดเนาะจ้ะเนาะ ใส่ใส่เครื่องนวดก็ได้จ้ะ จะได้ไม่ต้องเมื่อยเนาะจ้ะ วันนี้เราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์เบอร์สี่ศูนย์ห้าจ้ะ นะใช่ เดี๋ยวส่วนผสมทุกอย่างจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปจ้ะ ไปทำกันเลยจ้า แป้ง น้ำตาล น้ำตาลวานิลาจ้ะ ผงฟูไม่ต้องเต็มช้อนมากจ้ะ พอดีพอดีจ้ะ เนย ไข่จ้ะ ไข่แดง ใส่เกลือนิดหน่อยจ้ะ นิดเดียว แล้วก็นวดแป้งเลยจ้ะ ใช้เครื่องก็ได้ถ้าทำคุกกี้ฉันชอบใช้มือจ้ะ
ว่าจ้ะ
มันเข้ากันดี <laughs> ใช้เครื่อง เดี๋ยวเราก็ต้องเอาออกมานวดเหมือนเดิม เพราะว่ามันเป็นแบบเขาเรียกอะไร มันไม่เหลวอะเนาะ มันไม่เหลวจ้ะ ก็นวดไปเรื่อยๆจ้ะ นวดไปเรื่อยๆจ้ะ จนกว่าจะได้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราจะ มาทำกันทุกวันจ้ะช่วงนี้ เพราะว่า เราจะต้อง เอาให้เพื่อน เป็นของขวัญจ้ะ แล้วก็ เอาไว้กินถึงคริสต์มาส เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ เพื่อลูกเอาไปโรงเรียนจ้ะ โรงเรียนเขาจัดงานเขาก็จะให้เด็กน้อยเอาไปแล้วก็ไปขายจ้ะ ขายเอาเงินเข้าโรงเรียนจ้ะ หรือไม่ก็เออ เด็กน้อยเอาขนมไปกินด้วยกันจ้ะก่อนปิดเทอมคริสต์มาสเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ ทำเยอะๆเลยจ้ะ ทำเป็นกิโลก็ได้จ้ะบวกบวกเอ่อเครื่องทุกอย่างเข้าไปแล้วก็ทำเนาะจ้ะเนาะเป็นกิโลฉันเหนื่อยมันเยอะเกินฉันก็จะขยันทำทุกวันเอาจ้ะ เนาะ ถ้าเราทำวันเดียวเยอะๆเลยไม่ไหว <laughs> สมัยก่อนทำได้อยู่แต่เดี๋ยวนี้ทำไม่ไหวแล้ว จ้ะ เห็นไหมเหลืองสวยเนาะ นะ เราจะใส่ในนี่นวดจ้ะ สองมือจะได้เซ็ตเร็วๆเนาะ อ้าวสองมือ แรกๆเราก็ต้องระวังหน่อยจ้ะแป้งมันร่วงมันก็กระเด็นไปทั่วเนาะ ค่อยๆนวดจ้ะ ไฟบ้านฉันมันจะเป็นเงาฉันมาสักหน่อยเนาะตรงขนม เพราะว่า ไฟข้างบนอ่ะอยู่ข้างหลังฉันไม่สวย <laughs> คลิปทำอาหารต้อง รอคนดูคนชมหน่อยจ้ะเพราะว่า เขาไม่ได้มาชมมาดูเลยอะเนาะพอเราลงปุ๊บเขาก็ไม่ดูเลยแบบเขาก็รอแบบเวลาเขาทำเขาถึงจะเข้ามาดูเนาะ <laughs> นั่นแหละจ้ะก็เลยต้อง ใจเย็นๆหน่อยถ้าใครทำคลิปอาหารเนาะคลิปทำอาหารน่ะ จ้ะ ยิ่งฉันนี่ก็ ตัดต่อไม่เป็นเลยคลิปทำอาหาร <laughs> ยาก ยากสำหรับฉันเนาะ ลองทำจ้ะ เพราะว่าเมื่อก่อนทำคลิปสวนก็คือเราถ่ายถ่ายเราก็ลงไปเลยอะเนาะ มันก็ไม่ยากจ้ะ เสร็จแล้วเอาพลาสติกห่อ แช่ตู้เย็น ครึ่งชั่วโมงหรือว่า ชั่วโมงหนึ่งจ้ะ แล้วค่อยเอาออกมาทำเป็นชิ้นจ้ะ เอาออกจากตู้เย็น แล้วก็ เอามา ทำจ้ะ ทำทีละครึ่ง <laughs> ทำ อันใหญ่เลยไม่ไหวเนาะ โรยแป้งหน่อยจ้ะ ใส่ตู้เย็นไว้แล้วลืม <laughs> ลืมเวลา คลึงแป้งจะคลึง เสร็จแล้วเราก็ใช้ พิมพ์กดจ้ะ จะเอาแบบ แบบหนาแบบบางได้จ้ะ แต่ว่า ถ้าเรา ทำคนเดียวมันก็จะเท่ากันจ้ะ แต่ถ้า มีเด็กน้อยช่วยมันก็จะมีหนามีบางเนาะ ตอนอบก็ต้อง ตอนอบเราก็ต้องดูสีจ้ะ ทำไปเรื่อยๆจ้ะ เอาไปอบจ้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา สิบห้า นาที หรือว่า ถ้าถ้าทำกับเด็กมันจะไม่เท่ากันเนาะ มันจะมีบางมีหนาก็ดูสีเอาจ้ะ เอาไปอบเลย อบไป สิบห้า นาทีจ้ะ หนาก็ เพิ่มเวลาไปอีกนิดหนึ่งสัก สิบเจ็ด นาที ยี่สิบ นาทีเนาะจ้ะเนาะ บางทีเราทำคนละ คนทำมือไม่เท่ากันจ้ะ บางคนทำบางคนทำหนาแล้วมาอบด้วยกันว่ะบางทีอันบนสุกก่อนอันล่างยังไม่สุก นะ แล้วสวยงามจ้า นี่ มี ดาว มีใบไม้ มีดอกไม้ มีหัวใจ แล้วก็มีแบบกลมๆจ้า จะทำแบบไหนก็ได้จ้ะพิมพ์เรามีเยอะเนาะ ทำแบบตามใจชอบเลยจ้ะ วันนี้ ทำคนเดียวมันก็เลยแบบสีเสมอกันเนาะถ้า ทำหลายคนหรือว่าเด็กน้อยช่วยมันก็จะมีบางมีหนาสีก็จะไม่เหมือนกันจ้ะนี่สีมันก็จะ เหมือนกันเนาะจ้ะเนาะทำเท่าๆกัน จ้ะลองทำดูจ้ะไก่คริสต์มาสแล้วจะได้ไม่ต้องไปซื้อของขวัญจ้ะทำแล้วเดี๋ยววันหลังฉันจะเอามาใส่ถุงก็จะทำให้ดูจ้ะว่าทำยังไงเนาะซื้อถุงมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็มาใส่ จ้ะเอาไปให้ลูกไปโรงเรียนเนาะเอาไป กินกับเพื่อนเอาไป ไว้วางไว้กิน เวลาหิวเนาะจ้ะเนาะเดินไปก็หยิบอันสองอัน <laughs> จ้ะ โอเคจ้ะลองทำก็ดูจ้า เดี๋ยววันหลังเรามาทำกันต่ออีกจ้ะ ต้องทำอีกเยอะเลยจ้ะ ขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปชอบก็กดชอบ กดติดตามให้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า